เปิดได้บ่ อายเปิดไม่ได้ทุกคน หิมะถล่มเมื่อวาน ดู มันหนาวมากไงวันนี้ หิมะติดกระจกไปหมดเลยโอ้เปิดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกระจกแตกมันหนาวมากไงทุกคน อากาศติดลบ <laughs> คักแน่จ้ะ อาจจะเปิดออกไปให้ทุกคนดู <laughs> ตรงนี้เปิดได้หน้าต่างไม่เปิดไม่ได้โอ้โหหิมะถล่มทุกคน
ว้าว
เย็นมาก เคียบ ถุงมือถุงเท้าอะลูก ไม่ได้ วันนี้มันติด-6อะ
อืม
บอกทุกคนด้วยจะไปไหน
ไปบ้านเพื่อน
เออ
ครับ
โอ้โห แล้ววันนี้ไม่มีใครมาไอ้นี่ ตักหิมะเลยจะไปบ้านเพื่อน
ครับ
ไปกินข้าวเย็นบ้านเพื่อนแต่ว่าไปแต่เช้าเนี่ยนะ
ครับ ครับ
กินทั้งเที่ยงทั้งเย็นเลยเหรอ
ครับ
ไม่เอาอะไรไปช็อกโกแลต
บอก
อีหลี
ครับ
เพื่อนจะเลี้ยงข้าวใช่ไหมวันนี้
ครับ
ดูหิมะถล่มทุกคนจ้าโอเคแมท ทำไมไม่เอารองเท้านี่ไป
Fisk City B.
ก็ตอนนี้เดินเนี่ยเปียก ไป ไม่ดื้อนะ แล้วก็ส่งข้อความมาบอกเดี๋ยวพ่อไปรับ เพื่อไปกินข้าวบ้านโม่ไปเล่นบ้านโม่จ้ะ ไปแล้ว เชื่อเถอะถั่วลิสงอันเนี้ย
อือฮึอันนี้ไม่ใช่ถั่วแขก
ถั่วแขกมันถั่วเขียวเอ้ยเหมือนถั่วไอ้นี่ถั่วเขียวถั่วไอ้นี่
ครับ อืม
ทุกคนโอ้โหน่ากินมากจริงๆนะดู
อืม
สุดยอดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะปิดไฟเนาะเดี๋ยวเราเติมกะทิลกมา
ตรงด้วย
ใจเย็นๆได้
ว้าว
เห็นไหมล่ะ
อือฮึ
สวยงาม
สวัสดีตอนเช้าทุกคน จะไปบ้านเพื่อนวันนี้ทุกคน แล้วก็เพื่อนน่ารักมาก ให้มาจุกินข้าวเย็น มีหิมะเยอะมากทุกคน มีหิมะเยอะมาก โอเคทุกคนไปเลย
โอ้โหหิมะถล่ม วันนี้ไม่มีรถหิมะเลย ไม่มีรถมาตักหิมะเลย
เอ้ยไม่ได้เลย
<laughs>
เอ้ย
หนาวสิ
ครับ
แม่บอกให้เอาถุงมือมาด้วย ไม่เอามา โอเคเราออกไปข้างนอกทุกคน
ถูก
<laughs> ดูวันนี้ไม่เห็นรถหิมะเลยอ่ะ
ไม่
ไปไหนเนาะรถหิมะนี่
ไม่รู้
ออกไปข้างนอกกัน
หิมะเยอะ
<laughs>
เยอะมาก
เราไม่ได้มาตรงนี้นานเลย เพราะว่าเขาปิดถนนทุกคนแต่ดูนู่น
ไหม ครับ
เขาน่าจะทำ
ออฟฟิศ
ใช่ ปิดถนน ไม่ใช่ปิดทั้งหมดหรอกก็คือเดินได้แต่ว่ามันไม่สะดวกในการเดินไง เพราะเขาก่อสร้างอะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยได้มาถนนสายนี้เท่าไหร่ จะไปก็ไปฝั่งนู้น โอ้โหหนาววะมุเจ้า เฮ็ดงานน่ะ
โอ้ย
หิมะถล่มเมื่อวานนี่ ตกทั้งวัน
ครับ
เยอะมากจ้ะ
เยอะมาก
อันนี้เขาก็ ตักออกบ้างแล้ว โอ้ยเดินลำบากอยู่เด้นี่ <laughs> เป็นไงยัง
หนาวปี
<laughs> ไม่ถึง
ดูแสบตาเพราะว่ามันมืดมาก
แสบตา มีแสง
เพราะว่าที่บ้านดูซีรีส์แล้วก็ปิดไฟมันมืด แล้วก็มาข้างนอกมัน
<laughs> มีแสงอะ
ครับ
เขตก่อสร้าง ว่านี่
ครับ แม่ไม่มี โอ้ไปไหน
รถตักหิมะ
ได้มาสิ
เดินไม่ได้นะ
เดินไหน
มากินอ่ะ เดินได้ตรงนี้เขาตักแล้ว ตรงนี้เขาตักแล้วไง <laughs> บรรยากาศสวยงามนะจ๊ะ เงียบเหงา เยือกเย็น เหน็บหนาว โอ้โหว่าสั่นตัว พี่น้องจ๋า
ยังไม่ได้
แอบกินข้าวเที่ยงกับอาหยอง
กินซูชิ
<laughs> น้องไม่อยู่ ตอนแรกว่าจะมากับแมทธิว แมทธิวบอกว่าจะไปหาเพื่อนวันพฤหัส อ้าวเปลี่ยนใจไปวันนี้
อือฮึ
ก็เลย อดมาสิ แล้วก็เลยมากินสองคน มาที่ฟู้ดคอร์ทเหมือนเดิมทุกคน
อืม
ทำเป็นอย่างนี้เหรอ คนใหม่นะทำอ่ะ
ครับ
คนเก่าไม่เรียงไอ้นี่แบบนี้
ชอบอันคนมีแว่นตา ว่ามัน
คนที่มีแว่นตาทำอร่อย
เพราะว่ามัน จะอร่อยแล้วก็ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ อันนี้ชิ้นเล็กนิดเดียว
อือฮึ
กินเลยหยอง สั่งมาแค่14ชิ้นทุกคนกิน2คนมื้อเที่ยงเนาะ
ทำไมเหมือนก้อน
ก้อนอะไร
สมบูรณ์แล้ว
<laughs> เขาปั้นไม่เป็นนะ อันหยองไม่กินซอสนะเนาะ ให้แม่ใส่วาซาบิเลย กินหยอง ปั้นไม่สวยเลยเนาะ
อืม อืม เอาสอง
<laughs> โอเคอยู่
อือฮึ
ขิงดอง
เก่งดอก แต่มันอร่อย วาซาบิแซ่บบ่แม่
หืม
วาซาบิ น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเหรอ <laughs> กินยัง
หืม
กิน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นอ่ะ
ครับ
บ้านสีดำ
มัน ร้อนออกมา
<laughs> มันหนาวมากอะวันเนี้ย นี่ธรรมชาติสวยมากทุกคน ดูต้นไม้ตรงนี้นะ <laughs> หิมะมันเกาะแล้วมันแบบ เหมือนในหนังฆาตกรรมอะทุกคน <laughs> เหมือนในหนังแวมไพร์เลย
ค่ะ
นะ เล็กเล็กเป็นเจ้าเอเป็นพระเอกเรื่องแวมไพร์หรือเปล่า ฮะ ชอบออกมาตอน หิมะตกอะ <laughs> แวมไพร์
มันอะไรเลย
หนาวจริง ดีแม่ใส่ถุงมือ อเล็กไม่ได้ใส่ถุงมือเลยทุกคน
เพราะว่าอันนี้มันยาวมัน
เสื้อมันยาวแล้วเหรอ
รู้มืออยู่
<laughs>
มันหนาวแล้วก็แม่เดินช้ามาก
แม่ไม่ได้เดินช้ามา ถ้าแม่เดินเร็วก็เดินทันละหยองแต่แม่ถ่ายคลิปไง
ครับ แต่มันหนาว
ถ่ายคลิปไปฝากทุกคน
มันหนาว
เออมันหนาวอีหลีไปรีบเดินทางกันนะ
วิ่งได้
วิ่งได้ วิ่งก็ได้ เดินก็ดี
ดูตา
ดูตา
มันนอน
ดู
พี่ก็ออกข้ามมา
เออ ตายอะหยองหยองมึงตาย หยอง มึงตาย หยอง
ทุ่งมือมันจะเปียก
ตายหยองมึงตาย หยอง
<laughs>
หยองมึงตาย
เอ้าเลยร้อนมา อันนี้น้ำแข็งเลยน้ำ
หยอง หยอง โอ้โหน้อง น้อง น้อง น้อง
<laughs> อาจจะเปียกไหม
โอ้ยยังมาใกล้ๆดิยัง โอ้ยเปียกตูด น้องเอาอีกไหมน้อง เอาอีกไหม ทุกคนวันนี้เราจะทำมัสมั่นไก่เนาะอันนี้เป็นน่องสะโพกจ้ะน่องไก่ นั่นแหละ แล้วก็ วันนี้มี มันฝรั่งนิดเดียวเองมี3ลูกก็ได้แค่นี้เนาะมันฝรั่งแล้วก็หัวหอมใหญ่ตรงนี้ทุกคน จะใส่ ถั่วด้วยถั่วลิสง แล้วก็มี
น้ำพริก
น้ำพริกมัสมั่นแล้วน้ำตาลมะพร้าวมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาแค่นี้เนาะทุกคนเดี๋ยวไปทำกัน
มัสมั่น
โอ้มีกะทิด้วยลืมเมื่อกี้ลืมบอกว่ามีกะทิด้วย ใช้กะทิกล่องนะทุกคน ผัดให้หอมก่อน เดี๋ยวเราจะผัดน้ำพริกก่อน ผัดน้ำพริกให้
น้ำพริกมัสมั่น
หอมก่อน
อือหือ ผัดให้หอม น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาล
เราปรุงรสไปก่อนนะทุกคน
อือหือ
มะขามเปียก
มะขามเปียก
ใส่สักแค่นี้ก่อน
อือหือ รสหอม
ใส่กะทิลงไปเพิ่ม เราปรุงรสแล้วนะ ขอเติมน้ำหน่อยนะทุกคน ประมาณนี้ก็พอแล้วก็ ใส่ไก่ลงไป
น่ากินมาก
จริงๆหมูอร่อยกว่าไก่นะเราชอบหมูเนาะ
อืม ครับ
แต่แม่ไม่กินนะแต่เพื่อนพูดถึงว่าหมูจะอร่อยกว่า
อือหือ
แล้วก็เดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ก็น่ากินแน่
น่ากิน
โอเคเดี๋ยวเราใส่
หัวหอมใหญ่
หอมใหญ่โอ้ยนั่นไง
เด่น
กระเด็นกระดอนกระเดี่ยวเลยทุกคน ก็มันฝรั่งใส่ลงไปเลย
ฝรั่งสามลูก
3 ลูกได้6-7 ชิ้นอยู่ ก็หั่นโอ เคทุกคน เดี๋ยวต้มไปอีกสักนิดนึงกันจ้ะ โอ้โหน่ากินมากเลยทุกคน ว่าสุกยังทุกคน เดี๋ยวดูว่าโอเคยัง
โอ้น่ากิน
โอ้โหราดเนาะ ราดข้าวโอ้ยพ่อชอบมากเลยเนี่ย มัสมั่น โอเคได้แล้วล่ะ ใส่ถั่ว
ถั่ว
หรือไม่ใส่ก็ได้นม
มันคือถั่วลิสง
เชื่อเถอะถั่วลิสงอันเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ถั่วแขก
ถั่วแขกมันถั่วเขียวเอ้ยเหมือนถั่วไอ้นี่ถั่วเขียวถั่วไอ้นี่ ทุกคนโอ้โหน่ากินมากจริงๆนะดู สุดยอดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะปิดไฟเนาะเดี๋ยวเราเติมกะทิเพิ่มนะทุกคน
ครับ
แล้วก็ปิดไฟเลย จะได้นัวนัว
นัว
นี่
น่ากินดี
โอ้ยคนหน่อย
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่ที่ทำให้กินบ่
ครับ
โดนแล้วบ่ได้กินบ่ งวดสุดท้ายเราส่วนมากเราจะทำหมูเนาะเล็กเนาะ
ครับ
แล้วก็ หมูอะหนุ่มๆชอบทุกคนไก่หนุ่มๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อุ้ยดูน้ำนี่ ผัดน้ำพริกจน แบบ ผัดกะทิกับน้ำพริกแบบแตกมันสวยอะ่ะมันเลยได้แบบนี้นะทุกคน ได้แล้วมัสมั่นไก่เรานะน่ากินมากทุกคน เยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
ครับตอนนี้มาทำไข่เจียว
ทำเป็นบ่ไข่เจียวนะ
ครับไข่เจียว
โอ้โห ไข่เจียวอีกอย่างนะ
ใช้อะไร
ไข่เจียวเปล่าๆ
ครับ
เออ เอาทำก็ทำ
ครับ คนก่อนทุกคน
อุ้ยแสงเยอะ
ทุกคน แล้วก็ ว้าว
เฮ็ดเป็นมาเนาะ
เฮ็ดเป็นครับ เก็บคน กลับด้าน
อุ้ยหอมเนาะ
จะได้บทุกคน
ไม่รู้ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็
ไม่ได้ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
โอ้โห
โอ้
ฟูมากหยอง
ว้าว
น่ากิน ปรุงรสเองอะไรเองตีไข่เอง
อยากบอกใส่อะไรทุกคน
ใส่อะไรนะ
ไข่ซีฟอง ขนม ซิลเขียวซอสผักเขียว
ซอสปรุงรสครับ
ซอสปรุงรสแล้วก็ มะนาวปีบมะนาวนิดนึงให้มันฟู
แล้วใส่พริกไทยหรือเปล่า
ลืมทุกคน ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ใส่พริกไทยมันก็หอมแต่บางคนก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ยสวยสวยหยอง ถอดให้อีพอเพิ่นกินน้ำแต่ว่าอีพอน่ะมักใส่หัวหอมได้หยอง เจ้าของบ่มักค่ะนะ
คิดว่าได้แล้วครับทุกคน ตักออก
ยกมา
ตรงด้วย
ใจเย็นๆได้
ว้าว
เห็นไหมล่ะ สวยงาม ใครเป็นคนบ่นกันแน่ตัวเองอ่ะบ่นแม่ตลอด
ไข่บน
ไข่เจียว ไข่บ่นอะไรไข่เจียววางอ่ะ เอามาเลย
เนี่ยเอาอันนี้
อะไรอ่ะ ก็พ่อเอาทลากกันนะ
Jag tar från tallrik.
โอ้
ใช่ไหมทุกคน
เยอะนั่นน่ะ
อือฮึ เข้าใจ
โอเคทุกคนก็อาหารเย็นวันนี้เนาะจ๊ะ
วันนี้กินมัสมั่นไก่
กับ
ไข่เจียว
ฝีมือ
อันยอง
โอเคตักเลยพ่อ
Yes.
ไม่ใช่น้องตักนะพ่อตักก่อน
ประมาณนี้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เย่
อีกเออได้รักชิลลิง
Nej, men fick en tag i någon.
ไม่ว่าจะเอาครึ่ง มันจะเยอะไปโบ
คอยบอกว่ามันมีแบบน่อง for chili ยะ
Ja.
ทอดันดอ
Det var så mycket. Jag tar den. Jag tar den så.
เพิ่นว่ามันหลาย
Mm.
ได้แต่น่องนี่อะนะ
อืม
กินไป เอาน้องตัก จะเอาน่องเล็กน่องใหญ่ก็เอา
ชิ้นเบิ่มเลย วางตรงนี้ทุกคน แล้วก็ต้องเอาซอสมาราดข้าวด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่มันฝรั่งอยู่ไหน
ก็หาเอาครับลูกมันมี
ตรงนี้ทุกคน เอาอย่างนี้ก่อนทุกคน
โอเค
ครับ
ตักเลย กินไป
But look, mine looks better.
โอ้โหอยากซิโซ่คือเขา ไปกิน
Thank you.
แมทธิวไปบ้านหมู่เนาะจ้ะเพิ่นไปแต่เช้าจ้ะ แล้วเพิ่นก็สิกินข้าวแลงมาจากบ้านหมู่เลยเนาะจ้ะหมู่ที่เคยมาบ้านนั่นแหละหมู่ที่ กินหยังกินหมู่ที่เคยมาบ้านที่อีแม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนั่นแหละจ้ะกับมื้อนี้เพิ่นไปบ้านหมู่นั่นล่ะ ก็ให้เพิ่นไปกินให้ไปเล่นแต่เช้าแล้วก็ กลับมาค่ำๆพุ่นเลยจ้ะ อะไรฝรั่ง
อร่อยมาก
อีหลี
Yes, very good.
อืม
ไก่นุ่มๆเลย
This is soft typ.
หืม
No.
นุ่ม
This is when it's because when you boil it like this, it's very.
ๆใช่ Smelta.
ไอ้ดูทุกคน
อืม Ikke sant? Det er ikke ferdig ennå, sånn ser ut som kontoret.
See?
Stopp, se, gå litt grann og se, stoppe og lese. Å helvete, det var 670 elevene skal være.
Men lite som samma ner på lilla den skolan här nere har de byggt back utanför också.
อื ม
Den gula skolan nere. Inte grävande andra. Men lite såna.
นะ
Nej.
Vi får se. Det har, når de ser sånn sykle parkering.
อือฮึ Og litt lekeplassen.
Og litt lekeplass der.
Men det var lite bättre väder att gå ut idag, eller hur? Än igår.
Det var kaldt ute i dag.
Jo, men solen kom upp väldigt skönt. Igår, shit.
พูดทุกคนพูดมันมีโรงเรียนใหม่
ใช่เขาสร้างโรงเรียนใหม่วันนี้เราไปเดินกับอเล็กสองคนเนาะตอนแรกคิดว่ามันเป็นเขาสร้างแบบเป็นออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
อ้าวไม่ได้อ่านไงทุกคนไม่ได้อ่านที่เขาเขียนป้ายติดไง ขากลับมาอ้าวเราอ่านเนาะเราอ่านเสร็จอ้าวมันเป็นโรงเรียนนี่เขาสร้างโรงเรียนตั้ง670นักเรียนน่ะที่จะเข้าเรียนได้อ่ะ670คน น่ะ
Det är mycket elever.
ใช่ แล้วตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ใหญ่มากใครที่เคยเห็นที่เราเคยถ่ายให้ดูบ่อยๆอ่ะทุกคน
Det känns som på en bar, man var på en bar, 750.
ไม่รู้
Seks, hvor mye på det her skolen?
750 tror jag.
200? 700?
750, jag tror det.
Her 670 det skriver jo.
อือฮึเยอะมาก
เขาสร้างโรงเรียนน่ะจากเกือบสิเสร็จแล้วเนาะทุกคนนั่นแหละ
เดี๋ยวจริงๆโรงแรมไม่ใหญ่มาก
ไม่อยากยังไม่เสร็จไง Du ser på her og sånn
มากไหม
nära gatan. Kanskje det bygger en til. Der på skal være 670. Vil du ser lite grann, men det ser ut
อันนี้เขาจะไปเบเกอร์เดียวเนาะ
Ja, kanskje.
อืม
Vi får se.
ใช่
นั่นแหละเพิ่นสร้างโรงเรียนใหม่อะนะคุยกันเรื่องเฮาบ่ได้ไปทางนั้นแบบโดนเติบนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นปิดแบบว่าปิดถนนเพื่อสีแบบอันก่อสร้างนี่แหละ จริงๆมันก็เปิดถนนให้เดินนั่นแหละเฮาก็เลยเฮาหลีกเลี่ยงการเดินตรงนั้นไงทุกคนก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาสร้างอีหยังมื้อนี้เอ้าลองไปเบิ่งเบิ่งว่าย่างไปเบิ่งเบิ่งกะอเล็กอ้าวตอนแรกว่าเป็นออฟฟิศตามที่บอกจ้ะเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนจ้ะ
ครับ
นะ แล้วชื่อโรงเรียนว่าอะไร
อือฮึ พอเสร็จแล้ว
ทำไมกินเร็วจังอ่ะ
Men tog bara lite.
กินช้าๆหน่อยเคี้ยวให้มันนานๆหน่อย
อือฮึ
Ska vi vattna så. Tack.
ว่าถ้ากินช้าๆมันจะอยู่ท้อง
กินเร็วๆไม่อยู่ท้องเหรอ
นะเพราะว่าถ้ากินแล้วมันจะมีลมเยอะด้วย
เหรอ
อือฮึ
บอกพ่อสิ
อือฮึ
ไม่รู้จะรีบไปไหนอะพ่อ
อืออืม ได้ยินแม่บอกทำก๋วยเตี๋ยว
แม่ทำก๋วยเตี๋ยว โอ้ยก๋วยเตี๋ยวที่เหลือวันนั้นนั่นแหละ มีลูกชิ้นกับไอ้นี่ทุกคน กินในที่เหลือๆนั่นแหละ
ครับ
เหลือก็ใส่ตู้แข็งไว้ไง
ครับ อันยองน่ารักมากต้มให้แม่
ต้มน้ำซุปไว้เหรอ
ว่าน้ำซุปมันแช่ตู้แข็ง มาออกละลายแล้วก็ต้ม แม่มัสมั่นอร่อยมาก
อร่อยก็กินครับ กินง่ายๆแหละดีแล้ว
เดี๋ยววันนี้ไม่กิน ไม่ได้กิน
โอ้ฝรั่งเติมเข่า <laughs> ยัง
วัน นี้ไม่ได้กินขนมปังกรอบ ขนมปังแห้งก็ยังไม่ได้กิน
อีพอเติมเข่าพี่น้อง
Yes, and only take.
ดูมเรอเลยรีบซุปได้ว่าอะไรเนี่ยนะ เออ ข้างบนมันเป็นพริก มันจะเผ็ดนิดนึง ต้องคนๆ
Oh, massa peanut.
กินกับไข่เจียวเข้ากันดีมาก อร่อย <laughs> รู้ได้ไงว่าอร่อยแต่แม่ไม่ชอบไง
Yes. <laughs>
จากไก่อีกหนึ่งชิ้น อันที่แล้วเอาอันนี้ ตอนนี้เอาอันนี้
เออ เหรอ เอา
อันไหนจะอร่อยกว่า
อันไหนจะอร่อยกว่าไม่รู้ กิน ลองกิน
โอเคบอกทุกคน ตอนนี้ปิดเรียนใช่ไหมแล้วก็มีเวลาดูซีรีส์กับพี่แม่ ตอนนี้ เวียนหัวหมด
ตอนนี้ซีรีส์เวียนหัวไม่รู้ใครเป็นใครเนาะเออ
นะ
คักแน่ได้หยอง
ใส่หมู กี่หมู
โอ้พากันกินแซ่บเลยจ้ะ
มึก
เรือปลาห่อเข่าจ้ะ
Yes. ท้อง
นี่พี่น้องคอยเพิ่งเฮ็ดแล้วก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนี่นี่ก๋วยเตี๋ยวที่เหลือนั่นแหละจ้ะมีกระดูกหมูน้ำเห็นปะ นี่ทุกคน เดี๋ยวให้ป้าป๋าห่อเข่าจ้ะกะเดี๋ยวฝากคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้ะทุกคนจ้านั่นล่ะขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะจ้ะมื้อนี้กะพาไปเที่ยวไปเพราะว่าให้นางไปหาหมู่จ้ะนางอยากไปกะให้นางไปจ้ะขอบคุณที่แวะทักทายกันด้วยจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้ะ
Bye bye. Bye bye.